วันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมอานนท์ กรมประมง นายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการศึกษาวิจัยการจัดสร้างแหล่งอาศัยสัตว์ทะเลเพื่อการประมงจากขาแท่นหลุมผลิตปิโตรเลียม นอกชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ร่วมกับนายมนตรี ลาวัลย์ชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จำกัด มหาชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิวัติ แก้วประดับ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ดร.จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และนางมาลินี สมิทธิ์ฤทธี ผู้อำนวยการสำนักงานฝ่ายฝึกอบรม ศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีนายบัญชา สุขแก้ว นายถาวร ทันใจ นายประพันธ์ ลีปยคุณ รองอธิบดีกรมประมง นางเพราลัย นุชหมอน รักษาการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการจัดการประมง และคณะผู้บริหารกรมประมง ให้เกียรติเข้าร่วมเป็นสักขีพยานลงนามในครั้งนี้ด้วย ซึ่งการลงนามในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงในการบริหารจัดการทรัพยากร และฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรประมง สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศทางทะเลร่วมกัน